สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมย์อยู่ที่ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็มาชมที่ดินแปลงสวยแปลงนี้ค่ะ เห็นเขาบอกว่าทำเลก็ดีติดถนน4เลนนะคะ แบ่งเป็นล็อกมีหลายขนาดให้ได้เลือกวิวภูเขา ใกล้เมือง ใกล้ตลาด ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญมากมาย พลาดได้ไงเพราะฉะนั้นมาชมด้วยกันค่ะ แปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ทับซ้อนนะคะ ไม่ต้องกังวล คุณซื้อได้อยู่อาศัยได้แน่นอนค่ะ เขาเป็นที่ดินประเภทชุมชน สีชมพูช1นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็สามารถทำโครงการจัดสรรได้เลย หรือว่าใครสนใจจะมาทำบ้านจัดสรร โครงการจัดสรรก็ดีเหมือนกันนะคะ เมย์ว่าทำเลดีค่ะ วิวสวยด้วย จริงๆอ่ะวิวภูเขาจะล้อมรอบเลยนะคะเนี่ย ข้างหลังเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยเขาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจินตนาการให้ดูกันแล้วกันเนี่ย <laughs> สวยไหม เมมาวันที่หมอกเขาลงจัดนะคะคุณผู้ชมก็เลยทำให้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ เดี๋ยววันหน้ามีโอกาสเมย์จะมาอัปเดตให้ชมแน่ๆ แต่ว่าการันตีว่าวิวภูเขาจริงๆค่ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่ว่าแออัดนะคะ กำลังดีสบายๆด้านหน้าติดถนนวิวเขาชัดมากนะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนหลวงนะคะ ลพบุรีวังม่วงค่ะ สาย 3017 นะคะ ถนน4เลน ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงไม่ต้องห่วง รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยค่ะนะคะ แต่ละล็อกเนี่ยจะ ด้านหน้ากว้างประมาณ 50 นะคะ ลึกประมาณ 73 นะคะ สำหรับแปลงย่อยค่ะ แปลงที่ดินของเราก็มีหลายขนาดค่ะจะอยู่ที่ขนาด 2 ไร่ 125 ตารางวานะคะ มีให้เลือก 6 แปลงด้วยกันนะคะ 2 ไร่ 1 งาน 95 ตารางวานี้มีให้เลือก 1 แปลงส่วนหน้าสุดนะคะ ที่ติดถนนนั้นก็จะเป็น 6 ไร่ 3 งาน 57 ตารางวาค่ะ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำธุรกิจมากๆเลยนะคะ ส่วนแปลงยาวด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 25 ไร่ 2 งาน 58 ตารางวาค่ะใครที่อยากจะ หาที่ดินทำบ้านจัดสรร บ้านเดียวบ้านแฝดตึกแถวได้หมดเลย ทำเลเขาใช้ได้นะคะ ทำโฮมสเตย์รีสอร์ทเกสต์เฮาส์หรือว่าทำบ้านสวนได้เลยค่ะ ภายในแปลงนะคะ เขาจะล้อมรั้วคาร์บอยไว้ให้ทุกแปลง แล้วก็มีประตูให้ ถนนในแปลงนะคะ จะเป็นทางสาธารณะกว้าง 6 เมตรด้วยกัน และที่สำคัญของเราเจาะน้ำบาดาลไว้ให้แล้วนะคะน้ำลึก 120 เมตรค่ะ มีถังแชมเปญให้ น้ำใสสะอาดแรงดันดีมาก เดินท่อพร้อมติดมิเตอร์ให้ พร้อมใช้งานได้เลยว่างั้นเถอะนะคะ ถ้าคุณมาซื้อคุณก็ใช้น้ำได้เลยค่ะ ดินไม่ต้องถมนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะปั้นเนินเฉพาะตรงที่คุณสร้างบ้านก็ได้ แล้วก็เมย์อยากให้เก็บดินเดิมไว้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราต้องปลูกพืชผักสวนครัวผลไม้รากไม้ที่เราชอบนะคะ ดินเดิมเนี่ยจะดีมากปลูกผลไม้งามค่ะ จะให้ชมแต่ละแปลงเลย นี่น้ำไม่เคยท่วมนะคะ ตรงนี้จะสูงจากระดับน้ำทะเล 97 เมตรค่ะ ห่างตลาดเพียงแค่ 4 กิโล 5 กิโลเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ วิวเขาก็สวยใช้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะหาบ้านพักตากอากาศทำโฮมสเตย์รีสอร์ทได้เลยค่ะ ไม่ว่าเหมาะนะ การเดินทางก็สะดวกด้วย ห่างจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่ 150 กิโลเมตรนะคะ จะให้ชมวิวโดยรอบอีกทีนึง โอ้โห แต่แบบชอบดินเขามากเลย เมย์จะชอบดินสีเนี่ยมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราปลูกผลไม้ ผลไม้เขาจะหวานจะงามนั่นเองนะคะ ยิ่งถ้าเราปรุงดินใส่ปุ๋ยธรรมชาติด้วยนะ ชอบ <laughs> ชอบปลูกผลไม้นะคะ ส่วนตลาดของเราเนี่ย เดี๋ยวเมย์จะพาไปเที่ยวตลาดโคกตูมค่ะ นี่จะอยู่ในวงเวียนนะคะ โซนเนี้ยเขาก็จะมีตลาดนัดชุมชนนะคะ มีตลาดสด มีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายของต่างๆมากมายให้คุณได้ช้อปปิ้งกันนะคะ จะมีตลาดนัดตอนเย็นเนี่ย ของกินอร่อยมากเลยตลาดนัดนี้นะคะ ของถูกด้วยค่ะ เนี่ยมีร้านขายยานะคะ มีร้านสะดวกซื้อ ตลาดสดตรงนี้จะห่างจากที่ดินของเราประมาณ 4 กิโล 5 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้ไกล ขับมาแป๊บเดียว เห็นไหมคะ เนี่ยมินิบิ๊กซีก็มีนะ มีให้เลือกมากมายค่ะ จากนี้จะเป็นโรงเรียนโคกตูมนะคะ แล้วก็ห่างจากโรงพักหรือว่าสถานีตำรวจเนี่ยเพียงแค่ 4.8 กิโลเท่านั้นเอง ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำซับเหล็กไปมาแล้ว สวยมากๆนะคะ อาหารก็อร่อยด้วยค่ะ ห่างจากตรงนี้ประมาณ 8 กิโลเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้ไกลนะ จริงๆ ถ้าไปทางลัดก็ไม่ถึง 8 นะคะ ไม่ถึง 8 กิโลหรอก เนี่ยถ้ามองจากภาพมุมสูงเห็นไหมคะ นู่นน่ะ อ่างอยู่ตรงนั้นเองค่ะ ไม่ได้ไกลเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาซื้อมาชม มาชมก่อนก็ได้นะ มาชมก่อน ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ที่ 094 420 2000 ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะปักหมุด location ไว้ให้นี่ค่ะ นี่ค่ะ พิกัดตามนี้เลยนะคะ คุณก็สามารถเข้ามาชมที่ดินได้เลยค่ะ ของเรานะคะ จะเป็นพื้นที่สีชมพูอย่างที่เห็นเนี่ย สามารถทำโครงการจัดสรรได้ค่ะ มีหลายขนาดนะคะ มีไร่ละ1.7 ล้าน 1.2 ล้าน ไร่ละล้านสำหรับแปลงใหญ่ ราคาก็คุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ เจ้าของใจดีค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณจะซื้อแปลงเล็กหรือว่าแปลงใหญ่ได้หมดเลยมาคุยกันก่อนนะคะ สำหรับตัวเมืองห้างแมคโครโลตัส โรบินสัน อยู่ในตัวเมืองลพบุรีก็จะห่างจากที่ดินแปลงนี้ 19 กิโลขับไปแป๊บเดียวนะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้มาชมกันค่ะนะคะ หรือว่าอยากจะรายละเอียดต้องการรายละเอียดข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อเมย์ได้หรือว่าติดต่อเจ้าของได้นะคะ 094-420-2000 ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเมย์จะมาอัปเดตวิวเขาสวยๆให้ได้ชมกันสำหรับแปลงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ